มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตำรวจพูดแล้วหลังลุงพล ป้าแต๋นเข้าเครื่องจับเท็จ ตำรวจพูดแล้วหลังนำตัวลุงพล ป้าแต๋นเข้าเครื่องจับเท็จ หลังจากที่เมื่อวานนี้ตำรวจศูนย์พิสูจน์หลักฐาน1ได้เชิญตัวนายชัยพลวิภาหรือลุงพลอายุ 44 ปีและนางสมพรลาโพหรือป้าแตนอายุ 41 ปี ลุงเขยและป้าของน้องชมพู่ไปสอบปากคำเพิ่มเติมพร้อมนำเข้าเครื่องจับเท็จเพื่อพิสูจน์คำให้การคดีของน้องชมพู่วัย 3 ขวบที่หายตัวจากบ้านพักในหมู่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วโดยใช้เวลาสอบสวนทั้งหมดอยู่นานกว่า 6 ชั่วโมงตำรวจชุดสืบสวนที่คลี่คลายคดีนี้ยืนยันว่ายังไม่สามารถสรุปได้ทันทีว่าผลจากการเข้าเครื่องจับเท็จเป็นอย่างไรเนื่องจากหลังเข้ากระบวนการแล้วต้องนำผลที่ได้ไปวิเคราะห์โดยผู้เชี่ยวชาญว่ามีคำถามใดที่ถามผู้ที่สอบปากคำไปแล้วพบความผิดปกติหรือไม่ซึ่งกระบวนการนี้ต้องใช้เวลาตรวจสอบระยะหนึ่งอีกทั้งการใช้เครื่องจับเท็จก็ไม่ได้มีแค่ลุงพลกับป้าแต๋นเท่านั้นยังมีพยานปากอื่นๆที่ได้เรียกมาสอบปากคำเพิ่มและเข้าสู่กระบวนการนี้และหากมีใครที่เห็นสมควรเรียกสอบสวนเพิ่มก็จะทยอยเชิญตัวมาอีกที ส่วนคำถามที่ใช้ในการสอบสวนเพิ่มเติมก็มาจากคำให้การของพยานรายนั้นๆเพื่อดูว่าคำให้การที่เคยให้ไว้มีน้ำหนักน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดทั้งนี้ยืนยันว่านับตั้งแต่ที่เริ่มการคลี่คลายคดีนี้ชุดทำงานไม่เคยสรุปว่าใครเป็นคนร้ายเพียงแต่จากข้อจำกัดในสถานที่เกิดเหตุและพฤติการทางคดีจึงจำกัดวงการสอบสวนไว้ที่คนใกล้ชิดเพราะสันนิษฐานว่าคนที่จะพาน้องชมพู่ขึ้นไปบนภูเขาได้โดยที่เด็กไม่ต่อต้านสมควรเป็นคนใกล้ตัวที่เข้าถึงน้องชมพู่ได้ง่ายแต่ก็ไม่ได้สรุปว่าจะไม่มีโอกาสเป็นบุคคลภายนอกเช่นกันนอกจากนี้การจะดำเนินคดีกับใครนั้นยังต้องมีหลักฐานอื่นประกอบซึ่งยังมีหลักฐานบางอย่างที่อยู่ระหว่างรอผลการตรวจสอบเชิงลึกยืนยันว่าการทำงานของตำรวจเป็นการพิสูจน์ทุกประเด็นให้สิ้นข้อสงสัยและคดีนี้ก็เป็นคดีอาญาที่มีอายุความถึง 20 ปี มีพยานที่ถูกพาเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบด้วยเครื่องจับเท็จนี้แล้ว 7 คนประกอบด้วยน้องสดิ้งพี่สาว นายอนามัยและนางสาวิตรีพ่อและแม่ของน้องชมพู่นางจุไลพรหรือน้าตายนายเสริมน้าเขยของน้องชมพู่ นายนรินทร์หรือน้าแต่ และนางสาวสายฝนหรือฝน แต่ละคนใช้เวลาเข้าเครื่องจับเท็จเฉลี่ยคนละ 1-3 ชั่วโมง ส่วนป้าแต๋นใช้เวลาทั้งหมด 4 ชั่วโมง และลุงพลใช้เวลานานที่สุดประมาณ 6 ชั่วโมงครึ่ง เป็นการตอบข้อซักถามว่าใช่หรือไม่ใช่ โดยมีนักจิตวิทยาร่วมวิเคราะห์ระหว่างการสอบสวน อย่างไรก็ตามขอให้จับตัวผู้ก่อเหตุในครั้งนี้ให้ได้โดยเร็วนะคะ และขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องชมพู่ และเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากsiamstreet.com ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ